โอ้มีความสุขมากเลยครับมาที่หนองบัวลำพูเนี่ยนอนหลับฝันดีเมื่อคืนนี้วันนี้ปั่นสนุกมาก สอยสอยนกตีตีไปจับทุกเกาะปั่นอ้อยจออ้อยแกแบบนี้งอชอบชอบคนพ่อเมื่อย
แย่แย่
การอาหารและเครื่องดื่มเนาะ
ใช่ค่ะมียังไม่ได้เติมพลังมา
ครับผม
เชิญแวะเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปปั่นทั้งหมด 30 ดาวภูหินลาดช่อฟ้า นะคะเมื่อกี้นำเรียนกำหนดการเรียนภูหินลาดช่อฟ้านะคะ
ก็จะมีรางวัลที่เราได้นำเรียนนักปั่นทุกๆท่านไป
บริษัทสีเชียงใหม่อุตสาหกรรมจำกัดค่ะพอขอนแก่นนะคะ ทีมนักปั่นจากนครขอนแก่นวันนี้มากี่ท่านคะ3ทีมไอ้3รอบ เราจะปั่นต่อไปนะคะไม่ใช่ช้อปปิ้งเพลิน
กำลังจะไปร่วมพิธีเปิดพอดีเห็นเขา
เจ้างอก็มาเจ้างอก็มา อันถามเนี่ยว่าใส่แป้งอีหยัง
มาถ่ายรูป เห็นไหมคะทำตัวเล็กๆ อยู่ด้านซ้ายค่ะ ซ้าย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 นี่ซ้ายนี่ซ้ายนี่
ทีม BIS นะครับ BIS
ต้องเสี่ยงบ่ค่ะลูกนี่ ลูกนี้ต้องเสี่ยงบ่ก็ต้องเสี่ยงนะเออโอเค อ่ะอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอ่ะลงสื่อไปเลยไม่ต้องเสี่ยงนะคะ เอามองกล้องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปให้ท่านสมาชิกนะคะหนึ่งสองสาม สวยงามมากนะคะ อ่ะลูกนี้ไม่ต้อง
ทานหนองภูแก้วนะครับ ทานวัฒนานะฮะ ทีมอุดรครับทีมอุดร
สักครู่นะคะ ทีละท่านนะคะ สองสาม
ขอเสียงนะครับขอเสียงนะครับหนึ่งสอง
ลูกนี้ไม่ต้องเสี่ยง ช่างภาพอยู่ไหนคะขออนุญาตถ่ายกล้องนี้หน่อยนะ
โอ้ บุรีรัมย์ละหานทรายโอเค อันนี้มาจาก อุดรครับ จากอุดรเนาะ โอ้อันนี้อาจารย์วิเชียรระเบิดน่องเหรอ เอามาที่หนองบัวลำพูนะครับนี่น้องหนุ่มหนองบัวลำพู14 ปีเจอกับ เท่าไหร่นะ65
สู้ๆนะคะปั่นด้วยความปลอดภัยนะคะ ปั่นด้วยความปลอดภัยนะคะสำหรับรุ่นเสือหมอบชายนะคะ มาเลย
อันนี้ เสือหมอบหญิงนะครับ นี่ครับ มาจากไหนครับ อุดรทีม BIS โอ้เสื้อสวยมาก อันนี้ทีมเดียวกันไหมครับมาจาก กุมภาวาปี อันนี้ก็อุดรนะอุดรครับอุดร อันนี้BIS อุดร อันนี้ทีม คุณป้าป่าค่า ครับพี่ บ้านลุง เนี่ยครับนี่จากทีม อุดร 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 อุดรโอ้มีแต่สาวสวยขาแรงทั้งนั้นเลย โอ้ อันนี้จาก ไหนครับ อุดร
มีหมด
นะคะสามท่านนะคะ
เอ้า แล้วบนระเบิดน้องน้ำเขาบอกไม่ผู้หญิงน่ะมีแค่นั้นน่ะ
ครับ เช็คป้ายเราเมื่อกี้เนี่ย อันนี้L ไกลๆละ
โอเค วันนี้ท่านสนับสนุนด้วยนะคะ
อันนี้ นี่มาจากไหนครับ
มาจากอุดรครับแต่น้องมาจากโคราช
โอ้เยี่ยมเลยทีมอุดรอันนี้มาจาก
อุดรเหมือนกันทีมการประปาครับผม
โอ้การประปา เจ้าของถ้วยรางวัล <laughs> เอาถ้วยมาเองนะเนี่ยสนับสนุนถ้วยมาเองเนี่ยประปา จากไหนครับ
หนองหานครับผม
หนองหานโอ้ขาแรงหนองหานโอ้ เสื้อสวยเสื้อสวย อันนี้จาก โอ้ทีมหนองหานเยอะ บ้านแท่นชัยภูมิ แฟนคลับหนองบัวลำพูเนี่ยคนนี้เมืองเลย
พิชิตภูเขาครับ
กุมภาวาปี ปั่นให้สนุกนะครับ ไปรับเหรียญข้างบนทุกคนนะครับ ไปช้าๆโอ้นี่หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม <laughs> ครับไหนครับนี่ เลย ขอนแก่น เลย จากจังหวัด อุดร บึงกาฬ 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 อันนี้ได้รับถ้วยทุกคนแน่นอนเลย มีกี่คนนี่มี8 คน ให้8 คนเลยให้8 คนเลยได้รับถ้วยทุกคน รับถ้วยทุกคนเลยรุ่นนี้ <laughs> เอา8 ถ้วย8 คนเลยเนี่ย <laughs> ทีมไฟฟ้ามาเอง โอเคน่าจะพร้อมน้องพลอย น่าจะพร้อมแล้วไปเลยไปเลย
พร้อมแล้วมาเชลพร้อมแล้ว
3 4มาแล้ว เร็ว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  3 4 5 6 7ครับ เสือเข้าแล้วเสือเข้าแล้ว เสือภูเขาเสือภูเขา เร็ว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  อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมอบหญิงหมอบหญิง หมอบหญิงที่หนึ่ง นับเบอร์เร็ว มีหำแข็งวะเนี่ย จะแข็งวะ 0 4 1 0 4 1เสือภูเขาที่สอง ฮะ ที่สอง ที่สองที่สอง เร็วเร็วเร็ว ที่สองที่สอง สองหมอบสองหมอบ หมอบหญิง หมอบหญิง หมอบหญิงที่ 3 หมอบหญิงที่ 3 หมอบหญิงที่ 3 390 เสือหมอบหญิงที่ 4 เสือหมอบหญิงที่ 4 เร็ว เสือหมอบหญิงที่ 4 หมอบหญิงที่ 4 หมอบหญิงที่ 4 หมอบหญิงที่ 5 หมอบหญิงที่ 5 ที่ 5 ที่ 5 เสือภูเขาชาย เสือภูเขาชาย ที่ 2 สอง สอง เสือภูเขาชาย 2 เร็ว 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 หมอบหมดแล้ว หมอบหญิงหมดแล้ว ที่ 6 ครับ เสือภูเขาที่ 3 ภูเขาชายที่ 3 เขาชาย 3 เขาชาย 3 วิ่งไปหาเขาด้วย เสือภูเขาชาย 3 อ่ะ เสือภูเขาชาย 4 เสือภูเขาชาย 4 4 5 5 เสือภูเขาชาย 5 เสือภูเขาหญิง เหลือแต่เสือภูเขาหญิง เป็นไงพี่ปุ๊ก เป็นไง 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 เดี๋ยวลงไป ไปเอาเหรียญอยู่ข้างบนรอก่อน ภูหินลาดช่อฟ้า โอ้ สุดยอด ครับ ครับ สูงกำลังดีเนาะ ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย อันดับที่ 8 ไปรับเหรียญอีก 2 กิโลนะครับ
หน่อยพี่ตั้ม
รับเหรียญข้างบนนะครับ อีก 5 โลครับ อีก 5 โล เนี่ย ไปเลยมาได้รูปงามเลย โอ้ย คุณไปเอาข้างเทิงคุณเด้อ รูปงามน่ะ โอ้ย ดอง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 ลากขึ้นมาบ่ สุดยอดเลย พี่มี่สุดยอดเลยครับ สุดยอดครับ รถขึ้นไปเลย ไม่จอด ไม่จอด ข้างบนเลยครับ ข้างบนเลยครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ ลองหลบกล้องหน่อยนะ หลบกล้องด้วยนะ ให้กล้องถ่ายหน่อย เสือหมอบอันดับ 10 <laughs> หญิงอันดับ 10 5 กิโลครับ 5 โล
ครับ ก็วันนี้ในนามตัวแทนผู้จัดนะครับ ก็ขอบคุณนักปั่นทุกคนนะครับที่มาร่วมงานนะครับ มาจากต่างจังหวัด มาจากหลายพื้นที่นะครับ มาจากหลายชมรมนะครับผม วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากนะครับ ที่ได้ต้อนรับพี่ๆ ทุกคน นักปั่นทุกคนนะครับ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งหน้านะครับ เราจะได้มาเจอกันอีกนะครับ ในปีหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ
สุดยอดครับ ปรบมือนะครับ
โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ชาตรู่หมอกจางๆ เสียงล้อหมุนไป เพื่อนน นักปั่นจากทั่วไทยมาพบกันที่นี่ รอยยิ้มสดใส เสียงหัวเราะอารมณ์ดี อากาศสดชื่นดี ที่นี่หนองบัวลำภู กราบไหว้หลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกลองเพล แวะชมตลาดห้วยเดือดของป่ามากมี สถูปผู้สร้างอนุสรณ์เรื่องราวมากมี วีรชนที่นี่ไม่เคยลืมเลือน ถ้าคุณคิดถึงเขา มาหาเราได้นะ ภูหินลาดช่อฟ้าพร้อมจะโอบกอดคุณ ปั่นขึ้นเขาชมหมอกชมไม้ลมพาเป็นเพื่อนเพื่อน เหนื่อยแต่ยิ้มได้ ทุกเส้นทางมีความสุขใจ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่มา เติมหัวใจให้เต็มด้วยความสนุก เพราะเราเดินทางเดียวกัน ในดินแดนนี้ เพื่อนนักปั่นกลับมาพบกันอีกนะ บนเส้นทางนี้ที่ยังรอให้พิชิตเสมอ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวผู้พิชิตคิดถึงเสมอ แล้วกลับมาเจอกันใหม่หนองบัวลำภู